แปลงที่ว่ามันไปเอาเอาดินอะไรมาให้เอาปุ๋ยอะไรมาให้แล้วเนี่ยแปลงเนี้ยผมแปลงทดลอง
แปลงทดลองเลย
พอทดลองครั้งแรกผมทิ้งมันไม่สวยเลย
เลย
มันไม่ยักได้
ขี้เหร่เลย
ทีเลก็ใช่ก็ทำมันไปแล้วยิงทำยิงท่ออ่ะโตเมื่อไรมันจะเกิดไปได้ยังไงก็เหลืองเมื่อกูเบื่อแล้วเกิน
ครับ
เออทำไปปุ๋ยไปเท่าไรมันก็ไม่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 ค่อยจะดีขึ้นอ่ะมันมันมันใช้เวลาเป็นเดือนนะพี่
เป็นเดือน
เป็นเดือนนะเราไม่ใช่ว่าใช้ปั๊บมันจะออกเลยนะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาเขาเป็นเดือนเออไปไอเดือนแรกอ่ะเราใส่ไปก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมันมากมายเออไอ้ใส่ก็ใส่ไปงั้นแหละนะใส่เราก็ไม่รู้มันจะมาไงพอใส่ไปแล้วมันเริ่มจะมีอาการใบในเหลืองนี่พอเอ้ยฮาวเราซ้ำไปอีกทีสิ
อืม ครับ ครับ
เพื่อว่าเขาจะเดินมาให้เร็วหน่อยใส่ไปอีกทีเขาเดินมาเร็วจริงๆแต่ไอ้ไอ้ไอ้ใบใบใบเหลืองแบบเนี้ยเนี่ยใบเหลืองแบบเนี้ยนะเขาก็รวมลวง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 ไปใบมาก็พุ่งออกมาพุ่งมาพอได้อีกเดือนหนึ่งค่ะเดือนที่สอง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ใบนี้ก็เริ่มจะเต็ม
ไหนในมาเนี่ยเหรออ๋อนะ
นะ อ่าใบเนี้ยใบเนี้ยใบเนี้ยนะใบเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มจะเต็มไหมเต็มแล้วผมก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเขาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะ
อ๋อ ครับ เนี่ยนะ
อ่าออกมาประมาณนี้เลยออกมาประมาณนี้เลยไอ้นี่ก่อนเหลือน้อยลงละใบเก่าเนี่ยเหลือน้อยลงละเหลือน้อยแต่ยังไม่หมดนะไม่หมดนะ
อืม ครับ ครับ
คือเขายังเลี้ยงกันอยู่ใบนี้ว่าพอเดือนที่สี่พอเดือนที่สี่เข้ามาเต็มเลยเต็มหมดเลยนี่นี่นี่เต็มแบบนี้เลยนี่
โอ
นี่เต็มแบ้บนี้เลยเนี่ยมันมาเต็มแบบเนี้ย
สวัสดีครับวายุพระจวดครับมือนี้จุดที่อำเภอแกลงครับจังหวัดระยองพาพี่น้องมาเบิงสวนทุเรียนครับของนานัทซึ่งเป็นแปลงแรกนะครับในการใส่สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาติดตามความจริงครับว่ามันเป็นยังไงใส่แล้วเห็นผลยังไงเดี๋ยวเราไปพบพ่อกับเจ้าของแปลงครับกำลังเบิงทุเรียนเลยนานัทสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยละมาไงอันนี้โอ
โอ้ย เจอกัน้อีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะ
ย เออ มากันไม่ให้รู้ตัวเลยมาไงเนี่ย
ไม่ได้เลยเพราะว่าต้องมาเอาความจริงให้ได้ว่า
เออ
มันเป็นยังไง
เออ
นะ การใช้สารปรับปรุงดินของนันนัทเนี่ยทำสวนทุเรียนมาสามสิบสองปีแล้วหักดิบเคมีเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ผมเหมือนตอนนั้นอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ก่อนไปทักทาย เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวพี่น้อง
เออเออ
ติดตามนันนัทอยู่
ทักทายหรือว่านำตัว
แนะนำตัวเลย
นำตัวผมก็ชื่อจริงก็วันพุธนัดเหมือนเดิม
ครับ นัดเหมือนเดิม
นัดเหมือนเดิม
คนเดิม
คนเดิมเออแต่ว่าสวนนี้มันมันมันเป็นสวนที่สวนไอ้ไม่ใช่สวนไก่บ้านมันสวนห่างออกจากบ้าน
ครับ อ๋อ
เออถือว่าสวนอยู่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 ลายอยู่ไกลกว่าบ้านไปประมาณสามโลสวนเนี้ย
ครับผม
เออนั่นแหละแล้วก็ ผมก็เนี่ยเขาก็ชื่อนัดนัดแต่แหละ
ครับ
น่าก็คนเดียวกันเนี่ยนะคนเดียวกัน
ครับ ครับนันัดแปลงนี้ใช่ไหมที่บอกว่าครั้งแรกเลยที่ได้รับสารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์มาใช้คือแปลงนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใครแปลงนี้ครับว่าแปลงเนี้ยไอ้แปลงที่ว่ามันไปเอาเอาดินอะไรมาให้เอาปุ๋ยอะไรมาให้แหละเนี่ยแปลงเนี้ยผมแปลงทดลอง
แปลงทดลองเลย
ผลทดลองครั้งแรกเลย
เดี๋ยวย้อนไปหน่อยซิว่าไอ้แปลงนี้ แต่ก่อนมันเป็นยังไงไอ้สวนทุเรียนสวนเนี้ย
เมื่อ เมื่อก่อนอ่ะเมื่อประมาณสักสักปีหรือสองปีที่ผ่านมานะ
ครับ
ไอ้แปลงเนี่ยผมปล่อยให้หลวกผมทิ้งมันไม่สวยเลย มันไม่ยักได้
ขี้เหร่เลย
ขี้เลก็ใช่ก็ทำมันไปแล้วยิงทำยิงท่ออ่ะ
โอ
ผม้ก็ไม่ยักได้แล้วแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ให้มันตาย
ครับ
นะก็พยายามว่ามึงจะ โตเมื่อไรมันจะเกิดไปได้ยังไงก็เหลืองมือกูเบื่อแล้วเกิน
ครับ
เออทำไปปุ๋ยไปเท่าไรมันก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยจะดีขึ้นอ่ะเออมีแต่ใบมันก็โลเลโลเลกันแล้วก็ปล่อยทิ้งไปให้มันหลกไป
ครับ ตอนนั้นคือยังไม่ใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์
อ่ายังยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่พอปล่อยให้หลกแล้วก็เออนึกได้เออปลูกแล้วก็ที่ได้เอาอีก
อ๋อ
เอาอีกพออยู่ได้อีกสักประมาณไม่ไม่กี่เดือนผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ก็มีคนที่เขาว่ามาเอากล้วยแล้วอาจารย์เขาก็บอกว่ามีปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่
ครับ
อ่าผมก็เอามาลอง
ครับ
เอามาลองก็ยังว่าแหละเอามาลองแปลงเนี้ยแปลงแหลกเลยไอ้ที่ว่า ถ้ามันเป็นยังไงก็กูก็ไม่บอกใครอะแปลงเนี้ย เออปุ๋ยอันเนี้ย
เออ
เออถ้าตายก็กูก็เฉยๆอะที่เคยพูดไว้นั่นแหละนะเออถ้ามันไม่ตายก็เออเดี๋ยวมึงเสร็จกู <laughs> ว่างั้นนะเออเออพอสายครั้งแรก
เออ เออ ครั้งแรกเลย
เออพอสายครั้งแรกเนี่ยมันก็เออมันมันเหมือนว่า ใบใบใบที่มันเคยได้สารเคมีอะนะ
ครับ
ใบก้อนอะแต่ว่ามันแก่แล้วก็เลยมันไม่ร่วง มันไม่ร่วงมันจะอยู่ติดต้นเฉยอยู่กันเนี่ย
ใบแก่ไม่ร่วง
เออไม่ร่วงแต่ใบอ่อนก็ไม่มา
อ๋อ ครับ
ใบก้อนใบใบอ่อนก็ไม่มาใบแก่ก็ไม่ร่วงมันจะอยู่เฉยอยู่กันเนี่ยพอได้ ปุ๋ยอาจารย์นี่ปั๊บใบกาวมันเริ่มร่วง
ใบเก่าคือร่วง
เออใบกาวที่คือว่าคล้ายๆมันเขาจะหมดอายุแล้วเขาไม่ร่วงไงนะ
ครับ
มันเริ่มร่วงพอเริ่มร่วงก็มีใบแดงแดงใบใบเหลืองเหลืองเหลืองหนุ่มมองเหลืองหนุ่มมองนานๆเขาก็เหลืองมาเข้ามาเข้าอย่างที่ว่าใจไม่ดีแล้วเอ้ามันมันเหลืองตรงนั้นแต่มาแหลกตรงนี้
อ๋อ มันเหลือง
มันเหลืองตัวไหนแต่มาแหลกตัวนอก
ตัวใน แต่ยอดนี่คือ
เริ่มจะออก
เริ่มจะออก
เออไอ้ใบเก่าเหมือนว่าเขาอยากลวงแต่เขาลวงไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะไอ้ใบไม้มันไม่ออกทดแทน นี่ไงมันก็เขาก็อยู่นะทนอยู่อ่ะ
อ๋อ ครับ
ทนอยู่กี่เดือนกูก็อยู่อ่ะกูลวงไม่ได้อ่ะ
ครับ
เออตัวไม้มันไม่แทน
ครับ
พอได้ปุ๋ยอาจารย์ไปเนี่ย ตัวไหนเขาเหลื่อมลวงตัวไม้เขาเหลื่อมออก
อ๋อ ครับ
พอไม้เหลื่อมออกปั๊บ ตัวนี้ก็เหลื่อมลวงเลยตัวนี้ก็ออกมาเรื่อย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 ผลสุดท้ายมึงออกมาเต็มต้นเลย ไอ้ใบใบก้อนอ่ะไอ้ใบที่โดนเคมีอ่ะนะตัวนั้นมันก็ลวงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตัวนี้ก็ออกมาเรื่อยเรื่อยมันก็มาดีมาสมดุลกันเลยไอ้ตัวนี้เต็ม
ครับ โอ้ เดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้หมด
ตอนนั้นน่ะที่ใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ย ตอนนั้นนะใช้เคมีอยู่ไหม
ใช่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 มาตลอดเนี่ยใช่มาตลอดเนี่ยอ่ะใช่มาตลอด
ใช้ด้วยกันใช่ไหม อ๋อ ใช้ด้วยกันเลย ไม่ไม่ตอน ตอนนั้นคือใช้ไอ้เคมีมาโดยตลอด
อ่าอ่า
แต่พอมาใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวได้ได้ใช้เคมีควบคู่กันไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ควบคู่
อ๋อพูดถึงก็คือหักเลย
เออไม่ควบคู่ก็ใครแค่นี้
เพราะว่าแปลงนี้นัทบอกว่าปล่อยทิ้งแล้ว
ไม่ ไปทิ้งแล้ว
ถ้าตายก็คือตายไป
ตายก็ตายไป เออถ้าตายก็มันไม่ยักได้อ่ะ
อ๋อ ครับเอาแล้ว
ผมว่ามันไม่ยักได้แล้วมันเบื่อเบื่อ
แล้วที่ว่ายอดมันมันถอดออกมาเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่นะนะสังเกตเขา
ก็ใส่ข้างแรกอ่ะ
เนี่ยนะครับดูดิด้านหลังข้างหน้าข้างหลังนั้นนั่นอ่ะเนี่ย
อ่า เนี่ยเนี่ย
เนี่ยนะโอ
ฮะฮะ
้
ฮะนะแล้วพอใช้
ประมาณนานเท่าไหร่ที่ว่า
มันมันมันใช้เวลาเป็นเดือนนะพี่
เป็นเดือน
เป็นเดือนนะเราไม่ใช่ว่าใช้ปั๊บมันจะออกเลยนะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาเขาเป็นเดือน เออไปไอเดือนแรกอะเราใส่ไปก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมันมากมายเออไอ้ใส่ก็ใส่ไปงั้นแหละนะใส่เราก็ไม่รู้มันจะมาไงพอใส่ไปแล้วมันเริ่มจะมีอาการใบในเหลืองนี่พอเอ้ยฮาวเราซ้ำไปอีกทีสิ
อืม ครับ ครับ
เพื่อว่าเขาจะเดินมาให้เร็วหน่อยใส่ไปอีกที
ครับ
เขาเดินมาเร็วจริงๆ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ใบใบใบเหลืองแบบเนี้ยเนี่ยใบเหลืองแบบเนี้ยนะเขาก็รวมลวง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 ไปใบมาก็พุ่งออกมาพุ่งมา
อ๋อ ครับ
พอได้อีกเดือนหนึ่งค่ะเดือนที่สอง
ครับ
ใบนี้ก็เริ่มจะเต็ม
ไหนในมาเนี่ยเหรอโอ้น่ะ
นะ อ่าใบเนี้ยใบเนี้ยใบเนี้ยนะใบเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มจะเต็มไหมเต็มแล้วผมก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเขาออกมาเป็นประมาณนี้เลย
อ๋อ ครับ
นะ
เนี่ยนะ
อ่าออกมาประมาณนี้เลยออกมาประมาณนี้เลยไอ้นี่ก่อนเหลือน้อยลงละใบเก่าเนี่ยเหลือน้อยลงละ เหลือน้อยแต่ยังไม่หมดนะไม่หมดนะ
อืม ครับครับ
คือเขายังเลี้ยงกันอยู่ใบนี้ว่าพอเดือนที่สี่พอเดือนที่สี่เข้ามาเต็มเลยเต็มหมดเลยนี่นี่นี่เต็มแบบนี้เลยนี่
โอ
นี่เต็มแบ้บนี้เลย เนี่ยมันมาเต็มแบบเนี้ย
แล้วตอนนั้นเคมีไม่ได้ใช้เลย
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่า
อ๋อ
ลองของอาจารย์อยู่สัก สักพักใหญ่ๆแล้วกี่เดือนไม่รู้นะ
ถือว่าแปลงนี้ของนั้นนั้นเนี่ย ไม่ใส่เคมีตั้งแต่วันที่ได้ใช้อินทรีย์ของอาจารย์เลย
ตั้งแต่ได้ปุ๋ยอาจารย์มา ตั้งแต่ปุ๋ยอาจารย์มาผมไม่ใช้มันเลยไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ผมก็อยากจะรู้ว่า จริงเท็จขนาดไหน
ครับ
ผมก็ไม่อยากว่าเอาของคนนู้นคนนี้มาปนแล้วก็หาว่าไอ้ตัวนู้นสิไอ้ตัวนี้สิ ผม
คือทดลองไปเลย
ทดลองไปเลยให้ไม่รู้ไปเลยว่าจริงหรือปลอมหรือเท็จหรือโกหกอะไรกันใช่ไหมผมก็อยากจะรู้ตรงนั้นนะ
อืม อ๋อ โอ้ดูพี่น้องดูใบนั่นนะดูดูใบให้พี่น้องดูสิเดี๋ยวมันยาวขนาดไหนดูสิ
เออแล้วก็ อ่าดูดูนะ
โอ้โหดูยอดพี่น้องอันนี้ถือว่ายอดสมบูรณ์ไหมนะนัท
อ่าอันนี้มันก็ค่อนข้างสมบูรณ์อ่ะค่อนข้างสมบูรณ์อ่ะเพราะอันนี้เขายังไม่เต็มทีนะยังนี้เขายังยังจะมาได้อีกอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นคืบวาแล้วนะ
ครับ
ยังมาได้อีกถ้าเป็นทีสมบูรณ์มันก็ต้องไปไปลักษณะนี้ทีว่าเนี่ยเนี่ยที่เข้ามาได้ได้เต็มทีนะ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพามาดูนะครับอันนี้นานัทบอกว่าต้นนี้
เออ ใช่
นานัทต้นนี้อะไรกี่ยอดนะ
อ่าตอนนี้
สองยอดเหรอ
ผม ผมตัดยอดมาแล้วมันเกิดสองยอด
ตัดยอดยังไงนานัท
อ่าตัดยอดเพราะว่ามันสูงประมาณเมตรหรือสองเมตรแต่ผมตัดมันเลย
ครับ
แล้วมันเกิดสองยอดคู่ แล้วผมก็เอาเอาลองไว้
อ๋อ ครับ
ว่าไอ้สองยอดคู่ก็ไอ้ยอดเดียวอ่ะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
อ๋อ
ไอ้บางคนเขาก็บอกว่าไอ้สองยอดมันไม่ดีหรอก
ครับ
แต่ผมคิดจริงๆแล้วไอ้เขาปลูกสองต้นล่ะ
ครับ
เออ
เออ
แล้วละเอาต้นเดียวสองยอดล่ะ
ครับ
และเขาปลูกสองต้นคู่ล่ะ
ครับ
มันก็สองยอดเท่ากัน
อื
นี่แล้วก็
ม
ก็ไว้ลองเอาไว้ต้นเดียวสองยอดบ้างสิ
ครับอ่าอย่างต้นนี้กี่ปีนะนัดเนี่ยต้นนี้
เออ อ่าตอนนี้ก็ห้าปีครับ
ห้าปี
อ่าครับ
ในการเริ่มใส่ครั้งแรกนี่เพราะว่า
ครั้งแรก ครั้งแรกมันก็มันผ่านมาเดือนที่ห้าแล้ว
เดือนที่ห้าแล้ว
อ่าเดือนที่ห้าเดือนนี้นะ
ครับ
อ่าเดือนที่ห้าแล้ว
นั้นนัดใส่ครั้งแรกเลยนี่เนี่ยต้นเนี้ยห้าปีนี่ใส่กี่กิโล
ตอนนี้ก็ใส่ครั้งแรกประมาณสองโล
ใส่สองโลก็ใส่ใส่ไม่เยอะนะ
เออ ไม่เยอะไม่เยอะก็ลองนะ
ก็ประมาณสองสองถ้วยแกง
เออเอออ่าสองโลเนี่ยประมาณสองชามกินขาวอะไรจะพวกนี้นะ
แล้วใส่ยังไง
ผมหวานเลย
วานยังไง วานเลย
หวานเลยไม่ต้องไปสนใจนะเนี่ยให้ให้มาอยู่ในหนีแล้วกัน ให้มันอยู่ในนี้แล้วกัน
ครับ
เอออยู่หนีกันมันจะไปไหน
ครับ
เอาอยู่ในเนี้ยหลาเขาออกมานี่ก็ไม่ว่านะ
เอาไปดูไปดูไปนี่นี่พี่น้องเขาไปดูไป
เนี่ย เนี่ย อ่าอ่า
ไปเข้าไปดู
เนี่ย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 ผมเพิ่งใส่เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่เพิ่งใส่
นี่ เพิ่งใส่ครั้งที่ห้าเดือนที่ห้า
อ๋อนี่นะยังเห็นอยู่นี่นะ
อ่าอ่าอันเนี้ยเนี่ยเพิ่งใส่เพิ่งใส่เดือนที่ห้าไม่จะไม่จำเป็นต้องใส่กันนะหวานหวานไปเลย หวานไปเลย
มีสูตรไหม
ไม่มีสูตรต้องใส่อย่างนั้นอย่างนี้นะไม่มีนะ
ลงเลย
ลงเลย ลงลงแค่สุดมือเราเนี้ย
ครับ
สุดมือเนี้ยโอเคเนี้ยแต่เดี๋ยวเขาจะไปไหนเขาต้องกิน
อ่า
เขาต้องกิน
แรกๆเลยครับแรกนั้นใส่นี่แรกๆคือสองกิโล
อ่ะ
แล้วนานขนาดไหนจึงจะใส่เข้าไปอีก
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
อ่ะ
เดือนหนึ่งใส่อีก
อ่าเดือน หนึ่งใส่อีกใส่อีกใส่ถึงเดือนที่สี่อ่ะผมใส่หาโล ถึงเดือนที่สี่อ่ะ
เดือนที่สี่ใส่ห้าโล
หาโล
อ๋อ
หาโลคราวนี้ครั้งที่ห้านี่นะ
ครับ
นี่เป็นครั้งที่ห้าผมก็ใส่หาโลเองนะไม่ได้ใส่มากครับเออหาโล
ใส่ห้าโล อ๋อแสดงว่าใส่ทุกเดือน
เออใส่ทุกเดือนหาโล
ทำไมต้องใส่ทุกเดือนนะนัท
ก็ผมคิดว่าตอนนั้นนะมันมันมัน มันเป็นสารเคมีอ่ะมันคงจะ มันไม่ดีเลยต้องเอาตัวนี้ไปช่วยให้ดีให้ได้
ก็คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนใช้เคมีมาโดยตลอด
อ่า อ่ามันก็คงไม่ดีนะความคิดนะ
อืม ครับ
ความคิดแล้วก็ผมก็เอาตัวนี้ให้ดีให้ได้
ครับ
แล้วพอพอรู้ดีปั๊บผมก็จะหยุด ผมจะไม่ใส่แล้ว แล้วอีกสักเดือนหนึ่งให้ขามไปสักเดือนหนึ่ง
ครับ
แต่ผมดูอาการมันก่อนนะให้ขามสักเดือนแล้วผมก็ใส่ใหม่
อ๋อหมายความว่าใส่ไปให้แล้วดูอาการต้นของเขา
อ่าเอออาการก็
แล้วถ้าเกิดว่าเขาแสดงออกทางใบ
อ่า
นานัทก็จะหยุดเว้นเดือนเว้นเดือน
หยุด เว้นหนึ่งคือว่าเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป
อืม ครับ
และอีกเดือนต่อไปเราก็เดาะให้อีกสักห้าโล และดูอาการใบเขาจะมายังไงถ้าเขาดีดีที่เราคิดแล้วก็ขามไปสักสองเดือนก็ได้
อ๋อ ครับ ครับ
นะพอขามไปขาดใช้จ่ายเราก็ถอยลงละ
อ๋อเหรอ
เดือนนี้นะผมคิดว่ามันตกไปอย่างเงี้ย
ครับ
นะเพราะว่าของเขามีพอละ พอละอย่าขืนให้เขากินมากจนเกินไป
อืม ครับ
แต่ขืนให้เขากินมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีผลเสียต่อต่อต่อภายหลังได้
ครับผม
นี่นี่นะผมว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวแต่เดือนนี้เดือนหาไซไปได้ผมจะลองหยุดสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือน
สังเกตเอา
สังเกตเอาว่าใบของเราอ่ะมันชุ่มชื้นพอไหมอะไรพอไหม
อ๋อ ครับ
อย่างนั้นแล้วใส่ปั๊บเดี๋ยวผมก็ก็จะดูว่ากิ่งเนี่ยเขาจะชุ่มชื้นมากเลยนะ เนี่ยกิ่งเนี่ยนะกิ่งเนี่ยเนี่ยเขาจะชุ่มชื่นมากนะแล้วตอนเนี้ยมันเกิดคล้ายๆมันจะมีตามาแล้วเนี่ย
ไหนนะนัท อ๋อ
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะนะนัท
อ่ะอย่างเนี้ยมันก็คือว่าอาหารพอเกิดสะสมตาดอกแล้ว
ไหนไหนไหนอ๋อนี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะตามปุ่มปั๊มเนี่ยมันไม่ใช่แขนงแบบนี้นะไม่ใช่นะ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อมันเป็นมันเป็นตาดอก
ไม่ใช่นะ อ่าคล้ายๆว่ามันจะมีตาดอกหรืออะไรก็ยังยังยังทราบไม่ได้นะแต่ว่าผมสังเกตในในกิ่งของเขาอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะมีตาแบบนี้ตาแบบนี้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 นี่ตาแบบนี้พี่เนี่ยเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยตาแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อันนี้คือทุเรียนห้าปี
อ่าทีละห้าปีนะ
เอาทีนี้เรามาดูดินกันหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปดูด้านต้นในเรื่องของต้นแล้วก็
อ่า
กิ่งแต่อยากขอดูดินว่าสารปรับปรุงดินของของนั้นใส่ตัวนี้มาตั้งแต่เดือนเมษาใช่ไหม
อ่า
ใส่เดือนเมษา
เนี่ยใช่
ตอนนี้คือกี่เดือนแล้วนะนัท
อันนี้ก็สายมาห้าเดือนเนี้ย
ห้าเดือน
ห้าเดือนเนี้ยห้าเดือนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้หยุดเลย
อ่ะห้าเดือนเนี่ยมันยังได้อยู่จ้ะ
ไม่ได้หยุดเลย
อ่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นห้าเดือนเนี้ย
อ่ะขอดูดินหน่อยเป็นยังไงนะนัทจากการสังเกตที่นัทบอกว่าอ่าใส่มาห้าเดือนไหน
ดิน
ดูดินอันนี้ให้นัทเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
อ่า ดินเนี่ยถ้าโดนปุ๋ยอ่ะโดนปุ๋ยดินจะดำอย่างเงี้ย ดินดำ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 แล้วเดี๋ยวก็ไอ้ตัวนี้เขาผูกไปดินมันก็จะจะลวนซุยเองเนี่ยรากมันเขาก็ขึ้นมานี่รากเขานะ
อืม อ๋อเนาะ
อ่ารากเขาขึ้นมาหามาหาปุ๋ยอะนะเพราะเราเราก็มีตัวนี้ปิดให้เขา
ครับ อ๋อใช้ฟาง
อ่าใช้ฟางที่ใช้ใบไม้ไอ้ที่เราตัดหญ้าเนี่ย
ครับ
เรากางเข้ามาเถอะมันมันไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ต้นทุเรียนเท่าไหร่หรอก
เอาไม่ได้ไม่ได้กลัวเชื้อโรคหรืออะไรเหรอนะนัท
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปกลัวเชื้อโรคมาทางไหนเราไม่รู้อะ
อืม
เราไปเข้าใจกับมันนะไอ้เรื่องเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยนะ
ครับ
เราเป็นว่าเป็นขอคนว่าไม่รู้กันแล้วกันนะ
เพราะเพราะว่าสารของอาจารย์นี่มีตัวในเรื่องของการดูแลในเรื่องของโรคด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ใช่อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่ามัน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 เป็นโรคการโรคเชื้อโรคเชื้อราอะไรได้หลายอย่างนะ
เอ่อตอนนี้
คือว่าเนี่ย
อย่างที่เราดูเนี่ยดินเป็นยังไงนะนัท
อ่าดินมันค่อนข้างดีอ่ะ
ดินค่อนข้างดีใช่ไหม
ค่อนข้างดีอ่ะเพราะว่ามันเริ่มดีขึ้นเพราะว่ารากเนี่ย
อ๋อ
รากเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาหาอาหารบนผิวดิน
ครับ
เนี่ยเมื่อเขาเจออาหารบนผิวดินแล้วเรามีฝางเนี่ยปกปิดความชื้น
ฟาง ครับ
เขาก็จะไปหากินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไอ้ส่วนอีกส่วนหนึ่งข้างล่างดำดินไปก็อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ไอ้ส่วนที่เขาหากินด้านบนเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งถ้าเราอะทำเปิดให้เขาโล่งโกงเงี้ยนะ
อ๋อครับ อ่าโล่งเลยเป็นไง
โล่งเลยสมมติเราโล่งเลยเนี่ย
ครับ
มันก็ถ้าแดดมันทรง ถามว่าถามพี่น้องว่ารากตัวเนี้ยเขาจะสามารถขึ้นมาได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้
มันร้อนเนาะ
เจอร้อนก็ไม้ลงพอเดือไม้ลงขาดไปประขาดไปล่ะทำไมรากทุเรียนกูไม่มีเลยวะ
อ๋อ อืม
มันขาดอะไรวะ
อ๋อ
ไปถามพวกพวกก็บอกเอ๊ะต้องใส่ตัวนี้เข้าไปสิจากก็เคมี
เออ เคมีอืม
ใส่เข้าไปก็ไม่ลงอย่างเงี้ยพี่ลองพิจารณาดูว่าทำมันลงอย่างเงี้ยถ้าเราทำงานไม่ใส่หมวกก็ร้อนไหม
เออใช่
อยู่กลางแดดไม่เกินสิบห้านาทีต้องเข้าร่มแล้ว
ครับ
แต่อันเนี้ยเขาร้อนเขาอยู่บนบนผิวดินเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เกิดความร้อนมาเกิดอะไรแล้วถามมันหลากตัวเนี้ยก็จะขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้นั่นเมื่อขึ้นไม่ได้มันก็ต้องหากินหมูใต้ดินไป
อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่เราใส่ปุ๋ยก็ ปุ๋ยเนี่ยต้องลงดินไปนู่นถึงเขาจะได้กิน ไม่สามารถจะเดินคือกระดุบกระดิบไปตามผิวหนังแต่ผิวดินได้
อ๋อ อ๋อนี่พี่น้องครับ
นี่ ทุกคนบางทีไม่เข้าใจต้องการให้เตือนการเชื้อโรคเกินเชื้อรากันอะไรต่ออะไรเยอะต้นเน่าบางต้นเปื่อยมั่งแต่หารู้ไหมว่าความชื้นจากรากเนี่ยไม่มีเลย
เออ ครับ อืมเขาหากินไม่ได้เลย
เขาไม่เขาไม่สามารถขึ้นมาหาอากาศด้านบนได้เลยเขาต้องดำดินอยู่ตลอด
ครับ ครับ
ในเมื่อดำดินอยู่ตลอดเราใส่ปุ๋ยไป ก็หาว่า ทุเรียนเราไม่งามไม่งามยังไงต้องให้เขาดำดินตลอดอ่ะ ไม่ให้เขาพุดมาหายใจมั่งอ่ะ
อืม ครับ
นี่ทุกคนเราจะคิดกันแบบนั้นนะสมัยนี้สมัยนี้นะ
ครับ
เออแต่ว่าผมอ่ะก็ผ่านมาก็หลายหลายปีอยู่แต่ผมก็สามารถว่าจะเดาต้นไม้ได้แต่มันก็ไม่เต็มร้อย
อืม ครับ
ผมไม่มีความรู้
ครับ
แต่ว่าผมผมอ่ะ คือเดาอาการของเขา มา
สังเกตจากตัวเขา
สังเกตตัวเขาเราจะสังเกตใครได้ต้องสังเกตตัวเขาเองเท่านั้นแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
ว่าเขามาแต่ละเดือนแต่ละปีอ่ะ
มันเป็นยังไง
เขาเป็นยังไง
อืม
เออเราก็เดาตัวนั้นเองผมไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมไม่เป็นนะผมยอมรับเลยผมไม่เป็นผมโง่ผมไม่เป็น
อันนี้คืออันนี้คือภาพปัจจุบันที่นานัทใช้อินทรีย์
อ่าใช่ใช่ ใช่
นะแล้วทีนี้
เนี่ย
ตอนที่ใช้เคมีมาเนี่ยสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาใช้เจออินทรีย์เนี่ย รากเขาเป็นยังไงตรงเนี้ย
รากเขาอ่ะ มันจะปลายมันจะไม้
อ๋อเหรอ
ปลายรากเนี่ยนะเนี่ยผมดึงมาเลยนะผมไม่ได้นะ
เอ้า
ปลายเนี่ยมันจะจะไม้จะมาจะไม้มาถอนนึงอะไรเงี้ย คือว่าไม้ปั๊บนี่ไม้แบบเท่านี้นะเท่านี้นะตอนนี้มันเป็นสีดำนะ
อืม ครับ ครับ
มันไม้ปั๊บอ่ะแล้วถามที่ว่ามีแต่ความใหม่ๆเนี่ยและอะไรมันจะกินได้ถ้าไม่มีความอ่อนเดินทางหาอาหารน่ะ
อ๋อ คือรากเขาไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ไม่ไปอ่ะ
รากเขาป่วยแล้ว
อ่าป่วยแล้วก็โดนโดน
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ปลายยากับมันไม้
ครับ
เขาก็เดินทางไม่ได้แล้วเขาก็ต้องหยุดเฉยพอใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกโดนอีกตัวนี้เข้าไปอีกเลยไม้ไปทางหลากเลย
หยุดเฉย นี่
มากจนถึงติดดินอ่ะมาถึงติดดินอ่ะ
อ๋อ
นี่มันมันไม่สามารถที่ว่าขึ้นมาโผล่หายใจหรือโผล่มา
ครับ
มามาสู่อากาศดีๆของเขาได้เลยอ่ะ
ครับ
เออไอ้เราก็คิดว่าโอ้ยอันนี้ปิดแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแต่เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลากทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่น้องลองดูเนี่ย้
โอ ยดูดูรากพี่น้องเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนี่
อ่าพี่พี่น้องลองลอง ลองเข้าใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ลองลองเข้าใจก็มันทั้งนิดนะ
โอ้โหนี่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 นะ
นะพี่ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากมายนะ
ครับ
เออไม่ต้องว่าโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้นี่นี่นี่พี่พี่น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 ี่ผมอธิบายได้เลยว่ามันเป็น
โอ้ดูรากดูราก อันนี้คือเขามาหากิน
นี่ออกมาหากินออกมาหายใจไง
เพราะ เพราะว่าอินทรีย์นี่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 ปุ๋ยเขาอยู่ตรงนี้นี่เขามากินอ๋อเหรออ๋อ
นี่นี่เขาขึ้นมาหา ขึ้นมาหาอาหารตัวเนี้ยอาหารตัวเนี้ยขึ้นมาหาอาหารตัวเนี้ยนะ นี่มันอย่างเงี้ยขึ้นมาหาตัวเนี้ย
นี่นี่
แต่ว่าเราอะทำให้เขาเตียนเลยแต่ที่จะถามว่าสามารถหลากจนพวกเนี้ยเนี่ยผมไม่ได้หรอกที่เขามามาเยอะแยะหลากจนพวกเนี้ยจะมาหากินได้ไหม
ครับ อ๋อ
เขาก็หามาไม่ได้เพราะเราทำคนเตียน
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วอยากให้พี่น้องมือใหม่เนี่ยลองลองลองเอาไปคิดดู
ครับ
ว่า เราจะทำโคนเตียนดีหรือจะทำโคนหลกดี
เออ ครับ
ไอ้หลกนี่มันไม่ได้หลกยาอะไรนู่นคำหลกกว่าที่ความปิดของเขาอ่ะ
ถ้าเกิดผมผมมองว่าถ้านันนัทใส่อินทรีย์ของอาจารย์เนี่ยสารปรับปรุงของอาจารย์เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีคลังอาหารเต็มพื้นที่เลย
อืมอืมอืมตามพื้นที่ที่เขา
เออ
หากินเนี่ยเขามีปูมีปลามีอะไรหากินได้ยังไม่ต้องไปไปหาตลาดนัดกิน
เออ ครับ
เขานั้นสามารถของบ้านเขาเนี่ย
ครับ
มีผักมียามีปลามีอะไรกินอย่างสมบูรณ์
เขาจะกินเมื่อไหร่ก็ได้
กินอะไรก็ได้จะเก็บผักเก็บยาแล้วกินได้
อ๋อ
ถ้าเราทำเขาทั้งหมดเนี่ยเขาต้องไปหาปลาหาผักหาหมูในที่ตลาดนัด เหมือนว่าเออ มันก็ต้องไปไกล
เอาแต่ถ้าเกิดว่าเอาในเมื่อเอาเคมีไปให้กินอยู่นี่นะสมมุติว่าตอนที่นานะทำตอนเคมีอ่ะก็เอาเคมีไปให้อยู่นี่ทำไมไม่กินอ่ะ
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็มันกินไม่ไหวมันไม่อร่อย เออมันไม่อร่อยอ่ะที่วันกี่วันก็จะให้กูกินอย่างเนี้ย
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่อร่อยก็ถามว่าพืชอ่ะมันต้องขืนใจกินก็ให้เขาไปเลวอ่ะเขาไม่มีทางเลือก
อืม อืม
เออเขาไม่มีทางเลือกหรอกเอาอะไรมาให้กูก็กินแต่ว่ากินไปแล้วกูจะกินละมันจะอร่อยไหมจะมีแรงไหมเราไม่เข้าใจเขาได้หรอก
ครับ ครับ
ไม่เข้าใจอยู่ได้ว่าเออนู่นนะเออใบงามไม่ไม่งามแต่ถามว่าลำต้นของเขาเนี่ยกับเขาหลับเขาเปล่าวะ
อ๋อ
เขาจะหลับไหมในเมื่อเขาไม่หลับเขาก็ขืนใจกินไปงั้นนะ
ขืนใจกิน
ขืนกินเป็นไงก็ลูกออกมาให้ก็ต้องกินเนี่ยได้ว่าจะกินจะอร่อยไม่อร่อยไม่เข้าใจเราก็มองว่ากูใส่ปุ๋ยไปแล้ว
อืมนี่ครับพี่น้อง ครับ ครับ
ทำไมมึงไม่งาม
เออ
เออเป็นไงอ่ะเป็นไงไม่งามอ่ะ
หรือหรือว่าไม่พออีก
เออไม่พอเอาก็ไปอีก
เอาอีก
เอาอีกก็ถึงมึงมาให้กูมันมันไม่อร่อยเลยอ่ะมึงจะเอามากูทำไมอีก
โอ
อ้าวเพราะจำเป็นต้องขืนใจ
้
เพราะในมือขืนใจกันไปหลายๆปี เอาละมันก็ ผลก็ไปถึงยอดแล้ว
ถึงยอดแล้ว
อ่าถึงยอดแล้วเพราะด้านล่างเนี่ยมันมันส่งไป ไม่อร่อยไม่ดีไม่อยากจะรัดไม่อยากจะกินยอดก็หมดเดียวหมดแรง
อ๋อ
พอในเมื่อหมดเดียวหมดแรงก็การลวงทีละใบสองใบใบสองใบลวงกันไปเรื่อย เป็นวันเป็นคืนอ่ะนะมันเป็นเดือนอ่ะนะ
ครับ
มันก็ลวงไปเรื่อยๆไอ้เราก็ไปหายามาฉีดบำรุงใบ
เออ
ให้มันงาม
งาม
ออกจริง
เออ
ออกมาปั๊บแมลงแตงซะ
ออกมาแมลงจ้อง
แต่เออจองซะเอาพอจองกินหมดไอ้ท่านี้ก็ส่งไปก็ส่งไปงั้นแหละ
เออ
คือว่าสองอันนี้มาประทบกันอ่ะไม่อร่อยทั้งอย่างทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ครับ
เออไม่อร่อยทั้งสองอย่างเนี่ยในเมื่อไม่อร่อยปั๊บเนี่ยถามว่ามันจะเอาเหลียวเอาแรงเอาใบที่ไหนมาสวยเอาอะไรมา
อืม
ให้ที่ให้เราชื่นใจอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ไม่มีมีแต่ให้เราเครียดอยู่ตลอด มันเป็นอะไรเนาะ
ก็แสดงว่าเคมีเอามาใส่ปุ๊บเราก็ต้องหาอะไรต่างๆมารักษาเขาตลอดเลย
เออเอามาหาต่อหายาอะไรก็คนเจ็บท้องไปเอายาทาแผลมาให้เนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงมันใช่กันไหม มันไม่ใช่
โอ
เป็นกักเป็นเกลื่อนกินยาแค่เจ็บท้องเนี่ยถามมันถูกไหมอ่ะ
้ เออ
มันไม่ถูก
ครับ
แต่กูต้องให้มึงกินน่ะ
ก็แสดงว่ามันเริ่มต้นจากดิน
จากดินดินไม่มีราก
อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยพืชเขากินคือจากดิน
เออ จากดินขึ้นไปทรงไปนู่น
ไอ้
ทรงไปนู่นจะแตก
อ๋อ เหรอ
จะแตกใบยังไงดีว่ากูก็ให้กูกินขนาดนี้กูเอามาหน่อยวะใบ
อ๋อ
เอามานิดเดียวมาแรงก็มับมาให้
นั่น
แต่งซะหมดเทศเอกแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้
พอไปมาไปมาเขาเรียกกันว่าการทูบ
เออการทูบ
เออการทูบอาการทูบมันเป็นไงจะเรียนกูมาแรงลงใจกินหมดเลยเนี่ยมันเป็นไงไม่รู้เป็นที่อะไรไม่รู้ก็จะจะบนแต่คุยกัน
เออ เออ
เออแต่ว่าหารู้ไหมว่าโอ้ยกูใส่ปุ๋ยไม่เกินไปไหมเนี่ย
นั่น
เออไปแล้วไปก็ดูแล้วยอดก็ไม่ยักจะออก ออกมามาแรงก็กินไอ้ลากก็จะส่งไปก็ไม่ไหวก็มันไปอร่อยกูจะส่งให้มึงกินยังไงอะ
อ๋อ นั่น อ๋อนี่พี่น้องนี่สาเหตุนะครับ
นี่นี่นี่สาเหตุมันเป็นอย่างนี้
นี่
เนี่ยเราอะต้องต้องต้องเรียนรู้เข้าใจกับเขาสักนิดนึง
ทีนี้สมมติว่าเกิดสมมติว่าเนี่ยอย่างนั้นนั่นเนี่ยบำรุงดินดี
อืม
ดินในดินมีอินทรีย์วัตถุ
อ่า
แร่ธาตุทุกอย่างครบ
อืม
เขาก็จะส่งผล
ส่งผลให้เราชื่นใจ
ชื่นใจแล้วเคมีหรือว่าอะไรต่างๆที่นั้นต้องมาดูแลป้องกันเขาเนี่ยได้ใช้ไหม
อืม ช่วงนี้คือใช้แต่ยาฆ่าแมลงหน่อยเดียว
หน่อยเดียว
เออไม่เคยใช้หนึ่งขวดนะตอนนี้ก็ลดมาเหลือครึ่งขวด
เหลือครึ่งขวด
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นคือใช้เท่าไหร่
เต็มขวด
เต็มขวดเลย
อ่าเมื่อว่าน้ำสองร้อยลิตรใช้เต็มอัตราเขาที่ที่เขาบอกมา
แต่มันก็ต้องใช้ควบคู่กันไปแต่ว่าลดปริมาณลง
อ่าควบคู่กันไป ลงเพราะเราก็ใช้น้ำหมักน้ำหมักนี่ก็เหมือนว่า
อ๋อ
เราก็ตัดยาจับใบไปได้อย่างหนึ่ง
อืม
ตรงนี้เราไม่ต้องใช้
ครับ
ไอ้น้ำหมักตัวเนี้ย เหมือนว่าเขาก็ช่วยเคลือบใบอะไรเขาจะ
ไอ้น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์นี่นะ
อ่าอ่าก็
โอ้ดึงมาอย่างนี้เลยเหรอนะนัท
อ่าเขาเขาก็คล้ายๆว่าจะเคลือบ แมลงไม่ให้ไม่อยากเกาะ
ไม่อยากไม่เกาะ
เปรียบแต่เหมือนนะ ผมผมผมมองเลยนะ
ครับ
เนี่ยเหมือนว่าแมลงไม่อยากเกาะพอเกาะไปแล้วมันคล้ายๆมันจะเหนียวมือเหนียวตีนเขาอะไรสักอย่างเนี่ย
ที่ อืม ครับ
เออแล้วใบเนี่ยเขาจะมันอยู่อย่างนี้ตลอดนะ เขาไม่ได้ว่ามันตอนที่เราเอายาจับใบฉีดไม่ใช่
อ๋อ
มันแค่วันเดียว
ครับ
เขาก็มันเข้ามาจนพอเราครบกำหนดเรามา ฉีดอีกอย่างนี้
ถือว่าลด
ต้นทุนไปได
ลดต้นทุนแล้วก็ลด้เวลาทำงานนะนัทลงไปเยอะไหม
อ่า เวลาก็เวลามันเท่ากันนะนะแต่ว่าลดต้นทุน
ครับ
ต้นทุนลดลงมา จากครั้งละสองร้อยจากครั้งละสี่ร้อยเหลือสองร้อยเนี่ยถามว่าเราก็ดีใจละ
อ๋อ อืม ครับ
อ่าแต่ว่าเราก็ทำกันหลายครั้งนะจากครั้งละสองร้อยสองร้อยสองร้อยปีมันก็
ครับ เท่าไหร่ล่ะ
เออหลายบาทอยู่นะอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันมันมันก็น่าน่าจะดีไหม
อืม ครับ
ให้พี่น้องไปคิดดู
คิดดูเนาะ
เออว่าน่าจะดีไหมหรือเราจะใช้เคมีตลอดมันก็ได้
เออ เออ
แต่ว่าต้นทุนก็เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยไม่รู้เต็มไม่รู้กี่พันกี่ร้อยผม